แอฟริกาบริชีวิตอะไร
กำลังจะเดินทางไปยังสระว่ายน้ำกันนะคะจะไปกันที่ชั้นหกของโรงแรม เจ ดับบิลิว Marriott นะคะ
มาแล้วค่ะมาเลย อยู่ชั้นหกเนาะ ร้อนอยู่ตอนนี้ อ่า swimming อยู่นี่ ว้าว
ว้าว
แต่ก็น่าว่ายอยู่นะมา แต่ไม่ทันแล้วอ่ะ
มันล่มแล้วล่ะมันล่ม
เนี่ยจริงๆว่ายได้สองชั่วโมงเอ้ยว่ายได้ชั่วโมง ค่ะ
ว่ายน้ำ
ว่ายไหมคะ ไปสื่อตุ้ยกันนะไป swimming pool กันเลยไปไปตะกตีตีตี เรารวดเร็วมากนะคะทำเวลาให้ทัน ติ้งนองแต่เราอยากว่ายมากเลยเนี่ยไม่ฟังก็อยากว่าย อ้วน ค่ะพอดูสถานการณ์ มามาแล้วจะว่ายน้ำแล้วค่ะ
ไม่ลึกใช่ไหม
หนึ่งจุดหนึ่งเมตรอันนู้นเท่าไหร่ก็หนึ่งจุดหนึ่ง สามจุดเจ็ดก็เท่ากันแหละ
นั่งก่อนลงไปนั่งนั่ง นั่งลงไปก่อนแล้วนั่งก่อนเออแล้วค่อยเขนิบขาลงไป
อ่าลงค่ะ ว้าว ว่ายน้ำนะคะที่โรงแรม เจ ดับบิลิว Marriott อีกแล้วนะคะ
น้ำเย็นมากเลย
น้องเซล่ามอนว้าวเย็นไหมคะ ดูเซล่าดู
นั่งเปล่า เนี่ยนั่งแบบมามีมามีนั่งเห็นปะนั่งยองๆ
น้ำ
นั่งยองๆเธอนั่งยองๆโอ้ยหมามีไปแล้ว นี่เอาดอกไม้มาประทัดหูนี่
จากสลอง
เออ
คนบ้าเลย
สวยอะสวยเข้ากับชุดเลย เอาอันนู้นสิเอาสีขาวเอาไว้ไว้ นู่นน่ะตรงนู้นก็มีนู่นตรงนู้นก็มี
เดี๋ยว
ตรงนู้นก็มีดอกนึง
นู่น อันนี้อันนี้หมาไม่ให้ อ่ะอ่ะ ดูเซล่าดู
ไหนจะได้ดูสิ
ตาสลอง
อ่ะติดหูติดหูมาติดให้
สองอันพอดีแหละ ทำไมคะ
เอามาติดให้เร็ว จะเอาแว่น จะได้ ไหนสลักหันมาสิสลักหันมาก่อนเอ๊ะมามา นี่ตัวแปร ว้า
เซล่าเอาข้างตลกตรงไหนแล้ว
นี่มามียังใส่เลยมามียังพัดหูเลยเห็นไหมเนี่ยมามีพัดหู
ก็คงเย็นเหมือนกันแหละ
บายบายด้วย
แล้วหนูใส่แว่นเอียงอะ
มามาใส่ให้
ว้าว ใจเจอ โอ้ ไม่เป็นไรอะโอ้โห ได้เลย
เซล่านั่งได้แค่ไหนเซล่าลองจ่อสิ
ไม่เหมาะกับสายเล็ก
มาแล้วน้องเซล่า โอ้ ว่ายน้ำดูเขาพยายามมากเลยนะเนี่ย ตีขาเอง เอามือเอามือด้วย
ก่อนมาทีละอย่าง นี่แดดมาแล้ว แดดแล้ว เดี๋ยวว่าครั้งหนึ่งพอแล้วเนาะ แดดนะ
ก็นี่หลังจากที่เราว่ายน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาการว่ายเหนื่อยมากเลย
คุ้มมากเนี่ยนะคะ
แต่ก็สนุกนะคะ
ใช
แล้วก่อนที่เราจะเช็คเอาออก
่
เราก็ไปออกกำลังกายผ่อนคลายก่อน
ใช่ค่ะ ให้คุ้มวันเลยนะคะ แต่ก็ดีเนาะที่แบบว่าโรงแรมเอ่อ เจ ดับบิลิว Marriott นะคะเขาอยู่ใกล้แถวบ้านเราเนาะอีกอย่างหนึ่งนะช่วงนี้ช่วงโควิดก็สามารถมาที่โรงแรมได้แต่อาจจะต้องแบบว่าใส่หน้ากากมาเนาะมาเนาะ
ใช่ก็ต้องให้ความปลอดภัยกับตัวเองเราด้วยนะ แล้วก็ผู้ที่มาด้วยนะ
ใช่ค่ะ แต่ทางโรงแรมเขาก็มีการ safe มีการตรวจนะคะ
ใช่ มีแอลกอฮอล์พร้อมนะก็ตรวจอุณหภูมิแม้แต่เด็กก็ต้องตรวจด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ safe กันไปเนาะไม่ใช่ห่วงเที่ยวนะจ๊ะโอเคค่ะ
ตอนนี้เราก็จะต้องเคลียร์ห้อง
ค่ะค่ะ เอาเป็นว่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะคะแม่
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะน้องเซล่า
อ่าเสร็จแล้วนี่ก่อน
เซล่าชมวิวแล้วเหรอ
นี่ก่อน
มาปิดคลิปไหมคะลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย
Okay.
บาย
อ่ามาค่ะ
ชมคลิปของโรงแรม เจ ดับบิลิว Marriott สามารถที่จะย้อนหลังไปดูคลิปผ่านมาได้นะคะ ยังไงอย่าลืมติดตามช่องของเซล่าไม่สิ้นกันได้อีกนะคะ
Sino?
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe นะคะ
กด subscribe ค่ะ
และที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาไปค่ะบริชีวิตไอพี
แล้วเจอกันค่ะ
ก็
mini heart
บิงไอพีมา มา ไอพีใจไปตังโด
บายค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
แอพูดตายกันทั้งทั้ง
มาติดตามช่องเซล่าเหมยซินได้ตามนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ